สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจใครหารถกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะครับคุ้มๆ สวยๆ ราคาดีๆ แนะนำคันนี้เลยครับ Hilux Revo นะครับคันนี้ได้เป็นรุ่น 2.4 E นะครับ Pre-Runner ปี 2017 นะครับเป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ 100% เลยครับคันนี้นะครับป้ายแดงออกห้าง 700,000 กว่าแน่นอน แต่วันนี้ราคาคุ้มๆไปเลยนะครับค่าตัวเพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ได้เลยใครอยากฟรีดาวน์นะครับเอาไปค้าเอาไปขายผ่อนเดือนละ 7,000 84 งวดสูงสุดนะครับรายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเลยครับเบอร์โทรด้านล่างครับ 064-696-6335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะต้องซื้อรถกับวินดีเซลครับคุณจะได้แต่รถเกรด A ไว้ใช้แน่นอนคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับเช็คระยะศูนย์ 100% นะครับสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปกันเลยครับโฉมนี้นะครับได้เป็นโฉมก่อน Minor Change นะฮะโฉมก่อนหน้าหล่อกระจังหน้าเป็นแบบ 3 ชั้น ถือว่าใช้ได้นะครับยังมีความคลาสสิกยังมีความสวยนะครับไฟหน้าได้เป็นแบบ multi reflector ขาวใสไม่แตกไม่ร้าวด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยตรงคมเดิมแบบนี้ฮะเงาแวบเลยนะครับสีสันโดดเด้งโดนใจแน่นอนคันนี้นะครับสวยคุ้มค่านะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับไม่มีชำรุดสูญหายเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้ครับวินดีเซลประจำอยู่ที่เพชรยนต์นะครับเปิดทำการมาแล้ว 24 ปีบนพื้นฐานอย่างความเป็นมืออาชีพเราคัดรถด้วยใจนะครับรถไม่สวยเราไม่ขายครับขายแต่รถเกรด A เท่านั้นคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะเช็คระยะศูนย์ได้ 100% เลยมั่นใจได้เลยครับลูกค้าต่างจังหวัดไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะครับก็มั่นใจได้ นะครับดูคลิปนี้จบนะลูกค้าหลายท่านไม่เคยเจอผมเลยครับดูคลิปอย่างเดียวเลยฮะ นะครับศึกษามาพอสมควรนะครับผมรีวิวด้วยละเอียด รีวิวนะครับด้วยความจริงใจนะครับโดยละเอียดในจุดประทะของตัวรถเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะในเรื่องคุณภาพนะครับและโครงสร้าง ถัดมานะครับคันนี้ได้เป็นล้อนะครับล้อเป็นล้อแม็กนะฮะเดิมโรงงานเลยขอบ 16 ขอบ 17 นะครับได้เป็นแม็กขอบ 17 นะครับยางได้เป็น BF Goodrich ให้เลยคันนี้นะครับดอกลึกๆใช้อีกยาวนะครับปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับแบบนี้ นะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมด้านข้างนะครับสวยตรงคมเดิมนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะครับติดฟิล์ม 60 ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับมีครอบโครเมียมมาให้ไฟเลี้ยว LED ติดตั้งมาให้เลยนะครับคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบมาตรฐานการไขนะครับบันไดข้างมีให้แน่นอนในรุ่น Pre-Runner นะครับเท่ๆแบบนี้หลายคนนะครับเอาไปก็เอาไปค้าเอาไปขายก็ได้นะครับใช้งานคุ้มค่าเลยนะครับที่สำคัญนะได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับเปิดออกมาตรงนี้เนี่ยฮะด้านข้างนะครับ Open Cab สวยๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้ได้เป็นเบาะนะครับเบาะผ้าพรีเมียมสีน้ำตาล นะฮะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ปรับได้4ทิศทาง นะครับเครื่องเล่น CD มาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับ Air Manual ได้เกียร์ออโต้ครับนี่ฮะ6 speed นะครับพร้อม Sequential Shift Dual Mode มีให้ครับโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้นะฮะคอนโซลสะอาดสะอาดใสๆกริบๆแบบนี้นะครับซอกหน้าสวยๆน็อตไม่ขยับเลยฮะนี่น็อตไม่ขันไม่ไขไม่ขยับเลยผมรีวิวให้ดูจุดปะทะของตัวรถแบบนี้นะครับด้านข้าง นะฮะได้เป็นวัสดุนะครับผ้าบุนุ่มนะครับมีเป็น hard touch นะครับอะคริลิกสีเงินมือเปิดโครเมียมสวยๆแบบนี้ ที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีให้สวยๆ scuff plate โตโยต้าสวยเดิมแท้โรงงานแบบนี้เลยนะครับบริเวณเสาบีนี่เลยฮะนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยเห็นไหมฮะสวยเดิมครับ หมายความว่ารถนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับผมชี้ชัดให้ดูจุดด้านหน้าจุดปะทะด้านหน้าจุดปะทะด้านข้างตรงนี้นะฮะสปอร์ตเมทอาร์คตรงบริเวณประตูเห็นไหมฮะสวยเดิมแบบนี้เลย ดูแบบนี้ครับรีวิวแบบนี้นะครับลูกค้าหลายท่านเป็นสุภาพสตรีดูรถไม่เป็นนะฮะขับอย่างเดียวไม่มีปัญหาครับเราดูแลให้มั่นใจได้เลยนะครับเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดแบบนี้ฮะ Open Cab นะครับเป็น Smart Cab นะฮะ Smart Cab ของ Toyota ถือว่านั่งสบายสะดวกสบายมากๆเกียร์ออโต้นี่ฮะคุ้มมากๆฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ผ่อน 7,000 รายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยครับเบอร์โทรด้านล่างโทรตอนนี้เลยครับ 064-696-6335 เน้นโทรนะครับบางท่านคอมเมนต์ไว้ผมตอบไม่ทันไม่ตอบกลับไม่ได้นะครับขาดการติดต่อไปรบกวนนะครับโทรหรือ add ไลน์มาเลยได้เลยครับผมยินดีนะครับยินดีให้ข้อมูลยินดีให้บริการหลายท่านนะครับสงสัยเอ๊ะออกรถได้ไหมรายได้เท่านี้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับทุกท่านจะได้รถไว้ใช้แน่นอนนะครับเพียงโทรเข้ามาทักเข้ามาคันนี้คุ้มค่าอีกคันหนึ่งนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ฮะสวยครบจบคุ้มแบบนี้เลยนะครับ Revo 2.4 Pre-Runner ด้านหลังนะครับได้เป็นล้อแม็กนะฮะเดิมโรงงานขอบ 17นะฮะยางได้เป็น VF Goodrich เลยครับ โอ้โหคุ้มค่ามากๆไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับด้านหลังได้เป็นหลังคา Carry Boy มาให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะหลังคา Carry Boy ติดตั้งมาให้เลยแบบนี้นะครับด้านหลังกันชนท้ายนะครับโครเมียม นะฮะเป็นรุ่น E นะครับ 2.4E โอ้โหเฉพาะหลังคาอย่างเดียวก็ 3-4 หมื่นแล้วนะครับคันนี้คุ้มมากนะฮะเท่านั้นไม่พอมี liner ด้วย Max Liner ติดตั้งให้เลยนี่ฮะเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับเอาไปใช้งานได้เลยความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับความสะอาดเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ทุกมุมทุกจุดเลยนะครับนี่คือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมผมให้ดูนะครับบริเวณ Sport Bed Arc ช่วงท้ายนะฮะไม่มีขันไม่มีไขน็อตนะฮะสวยเดิมแบบนี้เลย นะครับฝั่งซ้ายลูกศรชี้ปั๊ม 4L ต้องอยู่แน่นอนครับฝั่งขวานะครับลูกศรชี้ปั๊ม 4R ต้องมีแบบนี้เลย Sport Bed Arc เรียงตัวแบบนี้ครับครบๆสวยๆเดิมๆนะครับใครหาอยู่ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นี่ฮะเอาไปใช้กันครับคันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนที่สำคัญได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับได้ทั้งครอบครัวคุณพี่ผู้ชายขับได้คุณพี่ผู้หญิงขับยิ่งดีใหญ่ลูกๆนะครับมีใบขับขี่แล้วก็ขับได้นะครับเอาไปค้าเอาไปขายเนี่ยฮะคันนี้จบเลยเซลล์ต่างจังหวัดยิ่งชอบนะครับสวยคุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวดูภายในกันต่อเลยนะครับยาวๆกันไปเลยนี่ฮะด้านข้างนะครับบริเวณคนขับอันนี้กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับตรงบริเวณสปอร์ตเบนอาร์ข้างประตูเห็นไหมฮะตะเข็บตรงนี้เดิม เดิมสนิทเลยครับแบบนี้ นะครับรับประกัน1,000,000%นะฮะรถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนนะครับบริเวณพนักแขนได้เป็นผ้าพรีเมียมสีน้ำตาลนะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าปรับออโต้ที่คนขับ1บาน central lock ล็อกกระจกมีให้ครบๆนะครับปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยมือเปิดโครเมียมที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงอยู่ครบๆเหมือนเดิมนะครับซอกหน้าซอกในสวยเดิมนะฮะน็อตไม่ขันไม่ไขแน่นอนคันนี้ได้เป็นกุญแจแบบมาตรฐานก้านไขแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับแบบนี้เบาะคนขับและผู้โดยสารนะครับจะได้เป็นปรับแบบ manual นะครับ6ทิศทางนะครับซ้ายขวาหน้าหลัง แบบนี้ นะฮะสวยมาก headroom สะอาดสะอาดไฟส่องสว่างอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับเปิดออกมานี่ฮะ สวยมาก นะครับใครอยากได้นะครับสภาพนี้นี่คือรถหน่วยงานนะครับเช็คระยะศูนย์นะครับตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้หมดเลย นะฮะได้เกียร์ออโต้ไปใช้ด้วยนะครับโทรด่วนเลยฮะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ เรื่องเครื่องยนต์นะครับแน่นอนบล็อกนี้ได้เป็น 2GD นะครับ 2.4 ลิตรนะครับ150 แรงม้าครับใช้ได้นะครับความแรงแกร่งประหยัดไม่ต้องพูดถึงเลยฮะเกียร์ออโต้อึดถึกทนมากๆนะครับ Toyota บล็อกนี้เราไปดูนะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆและโครงสร้างนะครับชุดแม่ปั๊ม ABS เนี่ยครับแห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลยฮะอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เนี่ยฮะสปอร์ตเมดอาร์คใต้ฝากระโปรงสวยเดิมนะครับปั๊ม Toyota ตรงนี้ชัดเจนนี่เลยฮะแบบนี้เลยนะครับนี่คือฝากระโปรงเดิมแท้ครับซีลซิลิโคนนะครับไล่เรียงกันมารูกลมๆใต้ฝากระโปรงสวยเดิมแบบนี้ นะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์สปอร์ตเมดอาร์ค6จุดแบบนี้ฮะ นะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับตัวบริเวณสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับชัดเจนไม่มีแงะแกะเกาเลยครับไม่มีถอดไปทำสีมาแน่นอนนะครับคันนี้สวยเดิมแก้มหน้าซอกหน้าซอกในนะครับสวยเดิมแบบนี้ นะครับถัดมาตรงบริเวณแผ่นเพลทนี่สำคัญนะครับผลิตปี 17 นะครับเดือนกันยานะครับเดือนกันยาปี 17 สติ๊กเกอร์มกนี่ฮะชัดเจนแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมหมดเลยฮะ หลักๆเดิมๆแขนหน้านะครับกับ body สปอร์ตเมดอาร์คเชื่อมกันสี เดียวกันนะครับสีไม่เพี้ยนสี่เหลี่ยมก็คือสี่เหลี่ยมวงรีวงกลมนะฮะต้องอยู่ในสภาพนะครับสมมาตรนี่ฮะกลมกริบกลมดิกแบบนี้เลยนี่ฮะไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับปั๊ม L ลูกศรชี้ในฝั่งซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆครบๆปั๊ม R ลูกศรชี้ในฝั่งขวาไฟหน้าแท้ไทยคุยโตเดิมกว่านี้ไม่มีแล้วครับนี่คือรถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับซื้อไปมั่นใจได้เลยครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันนะครับเป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะ คันนี้แถมแคลรี่บอยให้ด้วยนะครับแนะนำเลยครับคันนี้ด่วนๆนะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 E Prerunner ครับคันนี้ได้ปี 2017 นะครับไมล์140,000เท่านั้นเองเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ50 โลนะครับนี่คือรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ 100% ครับมั่นใจได้นะครับในเรื่องคุณภาพการเช็คระยะความฟิตความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ป้ายแดงออกห้างคันนี้ 700,000 กว่าแต่วันนี้นะครับค่าตัวคุ้มๆไปเลยครับเพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเดือนละ 7,000 นะครับรายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำครับ เบอร์โทรด้านล่างครับ 0646966335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเลยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้นะฮะต้องซื้อรถกับวินดีเซลครับ คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A แบบนี้ไว้ใช้เน้นโทรนะครับ โทรเข้ามาได้เลย หรือ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ รถสวย ๆ คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้วินดีเซลขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ